สวัสดีครับ อยู่กับผมเอง Tawan Gaming Man วันนี้ผมจะมาสอนทำ AFK Farm กัน อี พี สอง กันนั่นเอง ที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันอย่าเพิ่งแปลกใจนะ เพราะว่าผมนั้นเรียนออนไลน์คุณครูก็เลยสั่งงานเยอะมาก แต่ไม่เป็นไร มาผมจะมาสอนสร้างเพิ่มเติมอีกนะกันเลย เดี๋ยวที่ผมโหลดไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ใช่อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ขอหาก่อนแป๊บหนึ่งครับอ๋ออันนี้หรือเปล่า อ่ะใช่ด้วยครับ อ่า ไม่ต้องใช้สาม สามอันก็ได้นะครับ ใช้แค่สองอันพอ โอเค ผมจะมาสอนวิธีแก้บั๊กอันนั้นนะครับ อ่า ที่ผมบอกไปคลิปก่อน จะมีสองอยู่สองวิธีที่จะแก้ครับ คือวิธีที่หนึ่งคือที่ผมบอกไปคลิปก่อน โดยการเอาบล็อกมายึดครับ แต่ว่าอันนั้นมันแบบมันเรียกว่าไงล่ะ เปลือง ใช่ มันเปลืองเกินไป ผมก็เลยมาแนะนำวิธีนี้ครับ แป๊บหนึ่ง ลืมกดล็อกบล็อกออกออก กดล็อกบล็อกออกด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมลืม อ่า เราก็ทำเหมือนเดิมเลย โอเค โอเคครับ มา แล้วก็ไปเหมือนเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวผมวางจรวดผิด อ่ะ ไม่เป็นไร แล้วก็มาอยู่ตรงน้ำตกเหมือนเดิมครับ แต่เพิ่มเติมคือเดี๋ยวผมจะให้ดู โอเค โหลด โหลด ปึ๊บ อ่า แล้วก็กลับไปใหม่ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวบังคับดีๆเลย เฮ้เฮ้เฮ้บอย อืม ชิปล็อกไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ่ะ นี่ครับวิธีแก้ที่มันเป็นบั๊กอะครับ เดี๋ยว ขอวางเก้าอี้ก่อนนะ โอเค อ่า โอเคครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าวิธีแก้บั๊ก โอ้ เมื่อกี้เขียนเสียงรถผ่าน ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค จะโดดลงไป เอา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 เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อยู่ดีๆก็เกิดอะไรเคลื่อนขึ้น เดี๋ยวผมต้องปรับประตูมิติเป็นทะลุ อ่ะ เมื่อเรานั่งแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่เราก็ต้องทำเลย อย่าเพิ่งลบพวกนี้ออกครับ เราต้อง save เดี๋ยวครับ save แล้วก็โหลดใหม่ แค่นี้แหละครับ แล้วเราก็ลบได้เลยนะ เออ ลบพวกเค้กพวกสวิตช์นี่ครับ มันก็ติดกันแล้ว หรือใครจะหาบล็อกยึดก็ได้นะ ผมไม่ว่า โอเค ผมจะมาสอนทำให้พื้นลื่น แล้วก็รีวิวมาทำสอนพื้นลื่น เอ้ยเดี๋ยว โอเคนะครับ ผมก็มาอยู่สีขาวกันเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ก่อนจะหาเจอนานมาก โอเค แล้วเราก็โหลด save ที่เราทำไว้ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำให้บล็อกลื่นเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมทำสะพานยาวมากๆเลย แบบยาวสุด ยาวมาก ยาวมาก อ่ะ ผมจะมาทำแบบนี้ก่อนนะ ทำตามผมได้เลยนะครับ หาบล็อกอะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวรอให้มันโหลดเสร็จดีๆก่อน ผมสร้างไว้ยาวเกินอ่ะ ปกติมันต้องสั้นกว่านี้นะ นี่ ดูสิครับ ผมให้ไปดูด้านบนไม่ได้นะ คือมันยาวเกินไป นี่ด้านบนโอ้โห แบบใหญ่มาก อ่ะ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้ว ก็วางประมาณนี้ แล้วก็ยืดขึ้นด้านบนครับ ใช่ครับ ยืดขึ้นด้านบน แล้วก็เราก็เติม อ่า เก้าอี้ แล้วก็หันหัวไปตรงนั้นด้วยนะครับ นี่ หันหัวไปด้าน ด้าน อ่า ด้านหน้าแบบนี้นะครับ หันแบบนี้ กดตัว R แล้วก็กดตัว T ทีหนึ่งครับ นี่ มันจะประมาณนี้ และเรานะครับ นั่งเก้าอี้ แล้วก็ อ๋อ ผมลืมบอกไป อย่าให้มันชิดกับตรงสะพานเด็ดขาด ถ้างั้นมันจะไม่ไป หมายถึงสะพานนะครับ มันจะยกไม่ได้ โอเค เราวางบล็อกเค้กทำเหมือนเดิม เหมือนตอนที่เราสร้างสะพาน แต่ต่าง แตกต่างตรงที่เราไม่ได้สร้างสะพาน โอเค อ่ะ แล้วเราก็ อย่าลืมกดล็อกบล็อกออกนะครับ ถ้ามันจะเกิดบั๊ก ให้กดออกเลยนะ อืม ผมว่ามันบั๊ก แป๊บหนึ่ง โอเค เมื่อกี้มันบั๊กนิดหน่อยครับ วิธีแก้ก็แบบนั้นเลยนะ ถ้าใครเกิดบั๊กเรื่อง เรื่องอะไรนะ ประตูมิติขึ้นมาครับ กดตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็กดล็อกบล็อก แล้วก็กดออกครับ กดออกจากล็อกบล็อกนะ โอเค มา อยู่ดีๆก็เสียงเบา อ่ะ เดี๋ยว ลองหนหกแล้ว โอเค เมื่อเราวาร์ปเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราลบประตูมิติ เราลบตรงนี้ เอาบล็อกเข้ามาใกล้ๆ นี่ เข้ามาใกล้ๆ ใกล้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวได้แล้ว ผมว่ามันใกล้เกินไป เอาประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็ลบบล็อกที่เรานั่งอยู่กับพวกบล็อกเค้ก บล็อกสวิตช์ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยว ไม่ ห้ามเกิดบั๊กขึ้น อืม โอ้ยโอ้ย เมื่อกี้ปกตินะครับ มันเป็นอยู่แล้ว โอเค เราก็จะมาทำพื้นลื่นกันเลยนะครับ พื้นลื่นก็ง่ายๆครับ ทำแบบนั่งเก้าอี้ก่อนนะ แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อกครับ แล้วก็วางบล็อกที่เราคิดว่ามีเยอะจำนวนหนึ่งประมาณสองร้อยสามร้อยครับ แล้วเราก็ยืดแบบนี้ แล้วก็เติมจรวดเข้าไปครับ มันมีหลายวิธีนะที่ทำให้บล็อกลื่น แต่ผมใช้วิธีนี้ครับ ใช้เก้าอี้อะไรก็ได้นะ แต่ต้องมีเจ็ตหรือจรวดนั่นแหละ โอเค ให้เรากดล็อกบล็อก แล้วก็กดตัว F พร้อมกัน ตัว F คือจะปล่อยสิ่งที่เรียกว่าจรวดไป แล้วเรากดล็อกบล็อกให้ทัน สาม สอง หนึ่ง ฟึบ อ่า โอเค โอ้ เสียงดัง ปิดไปเลย เอ้ย นี่ครับ ถ้าบล็อกลื่นแบบนี้แปลว่าใช้ได้แล้วนะ โอเค แล้วก็ลากไปติดกับตรงที่เราทำไว้ครับ นี่ ตรงนี้นะ โอเค ตรงนี้นะครับ แบบนี้ แต่ว่าทำให้มันชิดกับกำแพงให้ได้แบบนี้ แล้วดันขึ้นมาหน่อย เอ้า ดันไม่ได้ ถูก อ่า ผมจะออกด้านข้างแล้วกัน แล้วให้เราเช็คดูวิธีเช็คก็เอาพวกเจ็ตแพ็คหรือว่าอะไรก็ได้ครับ ให้เราขึ้นไปนะ แล้วถ้าบล็อกลื่นไปว่าใช้ได้ โอเค บล็อกลื่นแล้วครับ แล้วให้เรานะ วางประตูมิติได้เลย เดี๋ยวลบประตูมิติตรงนี้ก่อนครับ ผมจะใช้แค่สองอัน ผมเตือน เอ้า ชิบหาย แล้ว ต้องทำใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวเราอาจจะคิดในแง่ดี วัดโถต้องทำใหม่ ไม่น่าไปลบเลย ผมไม่เข้าใจระบบเกมนี้จริงๆ คือ คลิก เมื่อกี้ผมจะคลิกตรงนี้นะ แต่มันกลับไปโดนตรงนั้น คือคลิกนิดหน่อยคือผิดไปเลยนะครับ ระวังด้วย เดี๋ยวต้องรอใหม่ครับ อ่า ต้องรอ reload ใหม่ นาน นานมากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบั๊ก โอเค แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ โอเค มา เดี๋ยวผมจะ สอน สอน ผมจะสอนแค่ถึงแค่ทำให้บล็อกลื่น แล้วก็วิธี ใช้มันนะครับ แต่ผมยังไม่ได้สอนแบบ วิธี วาร์ปเราอะครับ ไปที่ตรงจุด กล่องเลยนะครับ แบบ สมมติว่าเราสะพานแล้ว เราเข้าประตูวาร์ปอย่างนี้นะครับ แล้วเราไปโผล่ตรงกล่อง เดี๋ยวผมจะสอนทีหลังนะ แต่ตอนนี้เอาบล็อกลื่นให้ได้ก่อน เมื่อกี้ทำผิด โห ชีวิตเปลี่ยน อ่ะ นั่งบล็อกทำเหมือนเดิม อ่ะฮะ ผมจะไม่ตัดตอนนี้ออกนะครับ ขี้เกียจมาก เออ อ่า โอเค อืม กดปลดล็อกบล็อกออกด้วย อ่ะ มันบั๊กอีกไหม บั๊กอีก ก็ทำเหมือนเดิมครับ วิธีดูว่ามันบั๊กไหมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเอาของเนี่ย มันไม่ติดกับตรงนี้แปลว่าบั๊ก เราต้องทำล็อกบล็อกแล้วก็ปล่อย แค่นี้ แล้วปรับตรงนี้ให้ทะลุ เดี๋ยวก็ วางประตูมิติเหมือนเดิม อ่า ไม่น่าไปลงลบเลย โอเค ได้แล้วก็ลบ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า โอเค โอเคครับ อ่า ลบนี่ ลบ ลบนี่ กระโดดออก โอเค แค่นี้ แล้วก็วาง โอ้โห ต้องมาทำขั้นตอนเดิม อี หรือว่าไปบล็อกไม้ผมก็มีเยอะนะเนี่ย ตั้งเก้าร้อยกว่าอัน โอเค แล้วเราก็เอา สิ่งที่เรียกว่าจรวดมา อ่ะ โอเค แล้วก็ นั่ง นั่ง นี่คืออาการของคุณเมื่อทำคุณต้องทำขั้นตอนใหม่ซ้ำๆ โอ้ อันนี้ใกล้เกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะดูว่าหยุดทันไหมฮึบ อ่า โอ้ ผมไม่รู้ว่ามันจะยืดกลับมาได้หรือเปล่าครับ คือ มันอยู่ช่วงๆตอนตอนโอเค ได้อยู่ครับ เมื่อกี้มันเกิดบั๊กขึ้นนะ คือเกมนี้มันมีบั๊กสามารถใช้ประโยชน์ได้แต่ว่าไม่ โอเค ปกติเขาจะให้เราสร้างสรรค์นี่แหละครับ อ่ะ อย่า อ่า โอเค มา ทำแบบนี้เลยแล้วกัน เพื่อให้เช็คว่า บล็อกลื่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วางประตูมิติเหมือนเดิม ผมว่ามันบล็อกไม้มันชิดไป ต้องขยับออกมา โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยว ผมว่ามันรู้สึกแปลกๆ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเปลี่ยนสีตาม สีที่มัน ตรงกับตรงประตูมิติตรงนี้นะครับ เอาเป็นสีนี่แล้วกัน นี่เลย แล้วก็ นี่ แล้วก็นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนว่ามันลื่นไหม เพราะว่ามันมีบางครั้งที่มันจะไม่ลื่นนะครับ เอา ไม่ลื่น ไม่ลื่น อันนี้คือไม่ลื่น แล้วให้เราทำไงเหรอครับ ทำใหม่สิครับ รออะไร ใช่ครับ ทำใหม่ เพราะว่าสงสัยมันน่าจะออกจากอันนั้นแล้วผมไปทำปลั๊กซ้อนมันก็เลยเป็นแบบนั้น อ่า เดี๋ยวทำผิด อ่ะ ใช้บล็อกอิฐเลยแล้วกัน อุ้ย อุ้ย เย่ เย่ โอเค มา เตรียมตัวกดให้ทันนะครับ ฟึบ โอ้โหย ฮ่า เป็นไง เสียงดัง ผมจะไม่ปิดเสียงเกมนะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรส อ่า อืม ตานี้ต้องได้แล้วแหละ ไม่ได้นี่ชิบหายเลยนะ อ่า โอเค น่าจะได้แล้วแหละครับ เดี๋ยวนะ ลืมไปว่าเอา ไอ้เจ็คแพ็คออก อ่ะ โอเค โอเคครับ ลื่นแล้ว ลื่นแล้วเราก็ จะมาติ๊กตรงนี้ มาอยู่ส่วนของตรงนี้แล้วนะครับ ติ๊ก พวกนี้ ตรงนี้ครับ ให้มันอยู่ตรงกลางนะ ความเร็วก็แล้วแต่ แล้วก็อันนี้ปรับให้ได้รู้หมดเลยนะครับ ยกเว้นล้อ โอเค มา แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ สอน ติดตั้ง สิ่งที่เรียกว่าประตูมิติ แล้วเราก็จะไป โผล่ตรงกล่องของขวัญเลย แต่ต้องดูด้วย เดี๋ยวรอดูกันได้เลย แต่ผมจะมาดูอันนี้ก่อนนะ มันใช้ได้ไหม ผมว่าใช้ได้ โอเค มา สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ